สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Layla and Kwang Channel ค่ะ วันนี้จะมา
โอ
มา
้
ซิดเบ็ด
อย่าถ่ายติดน้องเด้อติดลิขสิทธิ์ได้ใหญ่
โอ้ย
ไม่อยากออก
คนสวย ผู้สาวน้อยซิดเบ็ด จะได้ไหมคะวันนี้
มึงบอกเอา มันขึ้นหลาลงไปแล้วมันเป็นอย่างขึ้นนี่
มันจะกินปิ้งปลาไม่ได้กัดมันสกปรก เนี่ย ต้องไปหาน้อง
เขาใช้หัวอาหารใส่ในเบ็ดนะคะ
ไปวะ ไปวะไปหาน้องเลยมึงลูก
เออเออเออ
อ๋อของอาหารเบิร์ดไว้ยังเป็นอย่างขึ้นต่อ
นี่ค่ะ คนสวยนะคะ คนสวย Make it brain
ขอบคุณนะ Make it happen Merely milk น้ำใช่ไหมครับ อย่างสายได้ยินแต่เสียง
เอาลงสตอรี่
บิ๊กกับบิ๊กนะ บิ๊กกับบิ๊กอ้าย
น้องไม่บอกไปกัน ได้แล้วจุด
เราไปดูปลาที่เราได้แล้วดีกว่า ถ้าจะนาน ได้ ปลานิลนะคะปลานิลน้อย
เอ้า
มึงอย่าจดอย่าสิดแห้งกันสิดมันสิหลุดเอาโยกขึ้นเลยวะ
บอก
ร้องร้องเวิง
โอเคร้องไม่ก็ได้อุ้ยติดแล้วเนาะ
อย่า
ดินนะคะ
อย่าสิดวับขึ้น ให้มันกินลากไปวะ
ตัวบักไงอยู่นึงอ่ะ
กันกันสิดมันสิหลุดสนอก
โอ้ เจ็บ
ไม่ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่แล้ว
ขอโทษนะคะ
อันนี้จะเป็นใส่ อาหารปลา
ขอบคุณนะ
โชว์สิคะ ใส่แบบไหน
เสียบค่ะ อย่างเงี้ยมันเกาะหัวนูนี่ แล้วก็
ทำไงคะ
เหวี่ยงลงไป
ห่อพี่
อย่างนี้ค่ะแล้วก็รอมันตอด
คุณตอดนะ
เรามันจอด
<laughs> เหวี่ยงลงไป
มันตอดอย่างนี้
นั่งทักทายของอยู่ขืนลงน้ำอยู่
แล้วก็ดึงขึ้นมา หัวอาหารเบิด
ยังไม่หมด
เอาลงไปใหม่ค่ะ
โอ้ยมันตื้นหรือเปล่าเห็นไหมมันใกล้ๆกันเอง
ปวดเยี่ยวบ่ ผมผมช่วยฮะ
อุ้ย
ระวังค่ะลืมมาเยอะ
เกือบได้ ได้แล้วจุด
อุ้ยได้อีหลีเอา ตีนเร็วอีหลีเลย ว้าไปเร็วได้ตัวบักไง
ได้แล้วจ้า มาแล้วนะจ้า
อุ้ย
ปลานิลน้อย
มันกินเลิกเท่
มันคืออื่นเลิกแท้
อุ้ย
ได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
เรียนพูดไปเรียนค่ะ เป็นอีหยัง
เดี๋ยวจะมาไข่เดี๋ยวจะมาไข่
โอ้ได้แล้วค่ะ
เอ้ยขอยังบ่ตอบ
หนึ่งตัว
ได้แล้วนะคะ รอน้องจูดค่ะ รอลุ้นน้องจูด
ยิ้ม
มันช่วยไม่
น้อง
อย่างเดียว
ได้สักทีเลยนะคะ
น้องจูดี้
มันหลุดนะตัวบักไงได้แล้วเนี่ยเอา
นี่ออกไปเลยเอ้า
ไปใหม่ ตอดตาจุดดีละ นะ เอาคือว่ากิน นั่งสมาธิไปสู้
เริ่มบ่ได้
ดูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
สูดแต่
เสียงมาเป็นแค่
เราจะได้ถึง
ว้า
บอกแกเสียด
เธอเสียงดังเกินไปไหมคะ แล้วปลามันก็ตื่นประมาณเนี้ย
มันคือปล่อยอยู่ว่าป่านะ
เราจะเงียบๆแล้วกันนะ อุ้ยที่ตัวบักง่ายน่ะ
ตัวที่สี่
มันมันยก
เออทำ
แล้วค่ะ
แฮง
ปล่อยนะคะ
ค่อยๆ
มันยังไม่ได้กินอยู่ดิหนังเนาะ
ตัวเองทำได้อยู่แต่ว่ามันกินยังไม่นั้นเลย
ปวด ลีลา
ปุ๊บป่านนี้
เดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะ จะใส่หัวอาหารป้าครับ โอ้ยมันได้อยู่แล้วล่ะแบบนี้ครับเบิ้งเด้อ ที่ถามความอับอายของจุด
ใครสนใจมาตกเบ็ดได้นะคะ ที่อุดรธานี
ข้างหลังมันคงมันหอย
ได้ไหมพี่หลิว
นี่เด้เสียพี่ไทยเอาให้อะ Kwang เขาเจ้าว่าใส่เสียพญานาคไปย่างดีกับแพ้เขาอยู่นอกตัวนะฉัน
โอ้ย
ไปใส่กับพี่ใต้นะ
อืม
โอ้
โอ้ยมันกินแล้วมองมันหนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ
จุดที่ได้ทำเบื้องตอนนี้ละ
เอาไปไว้ใกล้ๆค่ะ
นี่อ่ะ มาดู จุดที่มันแค่
เมื่อคืนจะเชื่อค่ะ
อ๋อคือมีแต่แนวที่เฮ็ดแท้แล้วเราจะได้ไปอบรมอัน อันเลือกตั้งอยู่บ่
เลือกตั้ง
ไป โอ้ยเฮ็ดกันแต่ละโครงการมันมื้อเดียวนึง
มันคือบ่เว้าหาอบรมเลือกตั้งมา
อบรมน่ะ เพิ่นลืมคิดพ้อ
เราจะได้ไปเที่ยว
รอน้องจูดี้เอาปลาขึ้นมาได้แล้วเราก็จะปิดคลิปกันนะคะ วันนี้เราก็ถ้าน้องจูดี้
มึงบอกเอา
ไม่ได้ก็ไม่ปิดคลิป
ปลาเจมันหลากจนว่าติดเลยเด้อ
ไม่ได้อีกแล้วค่ะ
อย่าเป้าใจเย็นๆ
ใส่หัวอาหารใหม่ค่ะ
หนูล่ะ
วันนี้คุณจะได้ไหมคะ
ได้หนึ่งตัวอยู่
วงการปลาแตกตื่นก็เลยไม่ติด
พี่ริวน่ะอันอันไปเอาป่าน่ะสิเอามาปล่อยพี่เนาะ
บัวบ้านเหรอ
เขาเจ้าเอาแต่ไปตั้งหลายถุงเลย
พูดเร็วไป
มืออยู่บ้านน้าเตยน่ะ
มา
เธออยาก
เพิ่นมาปล่อยให้
มันบอกกินนะมันกินแล้วแต่มันหลุดออกนะ
ไม่หลุดไม่หลุดเอาไปเลยได้เลย
เอามันยังไม่มีตัวเดียว
ไล่ผมสวยๆเนาะ
อืม
ใจอะ
เก็บบ่
ของสูตรนะไม่ตัวใหญ่บ่ขึ้นมาจากตัว
เนี่ย เนาะ
เนาะ
มันมาตามกันไปเจ้าการน้อย
แค่ต้องเด็กกระหลอกเลย
สวย
ก้านน้อยกับก้านใหญ่
เออ คืออย่าลืมผมมัน
เธอเสร็จฉันเอา
นี่เนี่ยมึง
อันนี้ดีกว่าไม่แย่งกัน
ค่ะ
เอา เนี่ย มิสซิลี่ปันหมาตายแถวนั้น
โอ้จะได้ปิดคลิปไหมคะ
วันนี้เราปิดคลิปไม่ได้นะคะ ว่าน้องจูนยัง ตกปลาไม่ได้เลยค่ะ
ยาวไปยาวไปค่ะ
เพราะว่ายังไม่ได้
ยังไม่ได้สักตัวเลยนะคะโอ้ต้องช่วยตัว
ถ่ายคนน้อยก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชิคะ วันนี้พบกับน้อง
เว้ย
น้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วคุณอ่ะ
น้องเกดค่ะ น้องเกดจะพามาตกปลานะคะทุกคน
วิ่งโดนตัวเลย
เขินน้องเกดเขิน
เนี่ย
จูด
เอาหัวอาหารเบิด
ยิ้มแล้ว
นะคะ
ยิ้มค่ะค่ะ
รอน้องจูดี้นะคะวันนี้
ให้ตัวเล็กกินไปเถอะแล้วก็เอาตัวใหญ่มาให้หนูลงไปเอาไหมได้ไหม
หนูไปเอาแหมาหวานไหมคะ
นี่ปาดคอตัวยังไงเป็นอันนี้เนาะ
มีแต่ปลานิลค่ะ
มีแต่ปลานิลค่ะ
น้ำนะ
น้ำสระนี้ก็แห้งค่ะ
ตัวใหญ่ขนาดบ้านในหอดเดือนห้าเดือนน้ำที่เบิดแล้ว อ้วนยังไม่ได้หอดอัน
น่าเท่าเนาะ
น้ำแรงแค่นั้น
ของเย่กับบุกละ
คุณพัสกรคะ
เอ้าในทั้งหมดนี่
เราจะได้กินไหมคะ
คาดการณ์ว่าปลาเริ่มอิ่ม
คาดการณ์ว่าลาบเป็ดเราจะได้กินไหมคะ
ไม่
มึงมีผู้มาหลับบ่
ขึ้นหงอนลกเหรอวะ
เพิ่นลุกแล้วแล้วเด้
เอ้าบ่แม่นเอาตาของพี่นิดก่อนนะ
เอา โอ้ย
ของพี่นิดดิ้นนะ
อุ้ยคนหมดเลย
เอาเอากินของพี่นิดก่อน
แล้วค่อยลกขึ้นบ่
อุ้ย
ไม่ปิดคลิป
วันนี้ไม่ได้ปิดคลิปนะคะทุกคน
รอก่อนนะคะ
นาทีนี้บอกไปแล้วจูดไปแล้วค่ะ
ม่วงทราย เนาะ นอกมากับแค่คนไปทำได้ อุ้ยผักซีดา ไปกินมาอะ
มึงมาไหมกับกูนะ
ได้จริงค่ะวันนี้
ติดแล้วค่ะ
<laughs>
มันสีเหี้ย
ได้จริงค่ะน้องจูดี้นะคะ
เอาเยอะอย่าเล่นสไลเดอร์สิ อุ้ยทำไมติดอย่างนี้ขอโทษนะ
มามึงคือแบบเว้ย อุ้ยยายเพิ่งผักซีดาซูบ่เหรอย้ำไป
เยอะแยะเลยท่านจะกินนะใจเอ้ย
ก็เอาไปไป
ขอโทษจะเจ็บไหม
ไปทางใดได้แน่เนี่ยยายเลียว
นี่เด้เห็นเด้
ไปเนี่ยเอาที่จริงปกติก็ไปทางนั้น
เอาเอาลอนทางนี่มันไปบ่ได้นี่ไส
นาเทียงกับมีได้ไซ
ยังไงก็บอก อืม
แกคะป้าไปดูลูก
ได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้น้องจูดี้ได้แล้วนะคะ เราจะมาปิดคลิปกันนะคะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้น้องจูดี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายไม่กินเบรน
เอา